สวัสดีค่ะ พี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกๆท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหุ้นจีน vip นะคะ เช้าบ่ายวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ พี่น้องก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะ พี่น้องคะ มาค่ะพี่น้องมาคำนวณวันที่ ยี่สิบสอง เลยนะคะ พี่น้องคะ เพราะว่าหุ้น vip ใจมาให้ทุกคนเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ พี่น้องวันธรรมดาใจให้บ่ทันเนาะพี่น้องเนาะมาดูเลขเด่นนะคะ เลขเด่นรอบเช้าอยู่ที่เจ็ดและหกพี่น้อง เจ็ดนะคะทุกคน เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เจ็ดแปดค่ะพี่น้อง หกนะคะทุกคน หกสอง หกสาม หกห้า หกเก้า หกหนึ่ง หกแปดจ้า มาดูเด่นรอบบ่ายนะคะ เด่นรอบบ่ายของเราอยู่ที่ สามและสองพี่น้อง สามนะคะทุกคน สามเจ็ด สามหก สามเก้า สามศูนย์ สามสอง สามหนึ่งค่ะพี่น้อง สองนะคะ สองเจ็ด สองหก สองสอง สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่งค่ะทุกคน มาค่ะพี่น้องค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นเช่นเคยนะคะ เจ็ดหกสามสองนะคะ พี่น้องค่ะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ตัวเด่นก็ท้ายคลิปเช่นเคยนะคะ พี่น้องจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้นะคะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะคะ พี่น้องคะดูให้หลายๆวันก่อนนะคะ พี่น้องค่อยตัดสินใจนะคะ สูตรนี้คือสูตรเด่นวิ่งรูดนะคะ ทุกคน มาดูค่ะพี่น้อง เจ็ดหกสามสองค่ะพี่น้องคะ เจ็ดสาม เจ็ดสองนะคะ พี่น้องคะ หกก็หกสอง หกสามนะคะ พี่น้องคะ หกเจ็ดนะคะพี่น้องใจลืมจับหกเจ็ดนะคะทุกคนหกเจ็ดค่ะพี่น้อง สามนะคะสามเจ็ดสามหกสามสองนะคะพี่น้องคะสองก็สองเจ็ดแล้วก็สองหกพี่น้องคะมาดูเลขเด่นประจำวันเสาร์นะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันเสาร์ของเราอยู่ที่เลขเจ็ดและเลขสองพี่น้องเลขเบิ้ลประจำวันคือเจ็ดเจ็ดและสองสองนะคะพี่น้อง มาเบิ้งค่ะ เจ็ดนะคะทุกคนเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองพี่น้องเข้าเลขคู่ตัวเด่นเจ็ดสองนะคะเข้าเลขเบิ้ลประจำวันเจ็ดเจ็ดพี่น้อง หกนะคะทุกคนหกเจ็ดหกสองพี่น้องคะ เข้าคู่ตัวเด่นทั้งสองคู่เลยนะคะพี่น้องเป็นตะลุ่นบอพี่น้องคะสามนะคะทุกคนสามเจ็ดสามสองพี่น้อง เข้าคู่ตัวเด่นทั้งสามเจ็ดทั้งสามสองนะคะทุกคน สองนะคะพี่น้องสองเจ็ดสองสองค่ะทุกคน เข้าคู่ตัวเด่นสองเจ็ดเข้าเลขเบิ้ลประจำวันสองสองพี่น้องคะประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ มักกะตามค่ะพี่น้องบ่มักกะพานให้เก่านะคะทุกคนสถิติย่อมมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะพี่น้องโชคโชคมันๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า